นี่เหนือครับ แล้วก็ขึ้นขึ้นหมู่บ้านนะครับ ขึ้นเจ็ตพับมาปิก อันนี้เส้นทางนะครับโอ้ เรียบดีนะครับ ปั่นสบาย ไม่ได้ขึ้นดอยสูงนะครับ เพียงแต่ว่า เป็นทางดินแค่นั้นเอง มีเนินเบาๆ บางๆ สบายๆนะครับ หมอกม่วนครับผมขี้เปอะนิดหน่อย ตามธรรมชาติของเส้นทางป่านะครับ แต่อู้ถึง ดีกว่าบุญโคสมัยเดิมเดิมนักครับผม slow slow อย่างชิวๆนะครับ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
จอห์นวิกน้ำบานฮะ
โอ้ผมนี่สาย สายชิวครับ <laughs> นี่นะครับเส้นทางนะครับ ออฟโรดนิดหน่อย มาได้นะครับ ใครอยากลุยก็มา ใครอยากลุยก็มานะครับ มาได้สบายนะครับ จากเมื่อก่อนนี่ ปั่นตามลำห้วยนะฮะเลียบลำน้ำนะครับ ไอ้หยังซ้อนอกะ
จัดกะจัดกะ
นอบงนอซางป่าได้ครับ ต้มเหรอ
แล้วแหละเก็บใส่กระเป๋าตัวแหละ
ได้ครับ
ได้กะแต่จะบ้านเปิดเก็บเนี่ย
ได้ครับ
เดี๋ยวเมียว่ามีอย่างฝากติดไม้ติดมือว่ะ
ครับผมโอเคครับเหมาะสองหางนี่ใส่ดุกหมู
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ครับผมเอาเลยครับกลับโยงเขาก่อน ช่วงเลยมีกระเป๋ามาจัดเลยครับ
เนี่ยเนาะ
เออแหมหางหนึ่ง นี่ไม้ซางครับไม้ซางป่าครับ บะหืนบะหืน
คุณบุกลุกที่ผมนะครับ ที่ผมนะครับ ผมพอชื่อผมติดก็ก็บงอะครับ หน่อครับ